ยามเช้าๆนะครับ ใส่ตุ้มไว้นะครับ มีตุ้มกุ้งแล้วก็ตุ้มปลานะครับ แล้วก็ใส่มองไว้ด้วยนะครับ มาดูว่า ปลาจะเข้ากินเหยื่อในตุ้มไหมครับ มาดูหลังนี้ก่อนนะครับ หลังแรก มีอยู่นะครับ ได้อยู่นะครับ โอ้ ครับหาอยู่หากินนะครับ ตามริมโขงนะครับ ใกล้บ้านนะครับ ก็พอได้กินนะครับ ก็ยังมีหลังตอบต่อไปอีกนะครับเส้นทางนี้